กราบสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะกับวันหยุดสุขแสนสบายนะฮะแล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ รอบๆนอกนะฮะแถวชนบทนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดกันเลย เพื่อนๆก็จะออกมาตกปลากันนะครับอ่า จะปั่นจักรยานเล่นแล้วก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศรอบๆนอกว่า บรรยากาศมันดีก็ฮะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะฮะก็อยากจะให้ดูบรรยากาศตอนฤดูร้อน ว่าความสวยงามเป็นธรรมชาติของประเทศเกาหลีใต้เป็นแบบไหนนะฮะโอเคครับตัวมากันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่เขตพาจูนะฮะ วันหยุดวันนี้เพื่อนๆก็จะออกมาหาปลากัน ถ้าเป็นกิจกรรมยามว่างของเพื่อนๆนะฮะ
โอเคครับผม แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดมุ่งหมายปลายทางไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า มาถึงแม่น้ำไปที่เรียบร้อยแล้วกำลังเตรียมตัวที่จะลงไปข้างล่างกันนะฮะ ข้างก่อนเพื่อนๆก็มาตรงนี้รอบนึงแล้วนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้ป่ามันเยอะก็เลยพากันมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
พร้อมยัง คาดว่าจะได้ไหมครับตอนนี้
เพราะว่าห้าสิบห้าสิบ
โอ้ เอาผ่านป่าลงไป
ตอนนี้ต้องวางแผนใหม่นะฮะ ต้องใจระบบลากเอานะฮะ เพราะว่าข้างก่อนเขาวานแหลงไปแล้วก็มันมาได้นะครับ น้ำมันไหลแรงเนาะ ก็เลยใจระบบลากนะฮะ ส่วนข้างบนสะพานฮะจะมีจุดประจำการไว้สองคนนะฮะไว้ตรวจสอบว่าตรงไหนมีปลานะฮะ อ่าไว้ชี้เป้า
แถวๆนี้น้ำจะใสมากนะฮะมองเห็นสามารถมองเห็นตัวปลาได้เลยนะครับ เอาจะได้หรือเปล่าแล้วทีนี้ ได้ใช่ไหม โว้ <laughs> ได้มาอยู่ตัวหนึ่งได้ปลาเล็ก วันนี้มีเพื่อนชาวฟิลิปปินส์มาสังเกตการณ์ด้วยนะครับ หนึ่งคน
ได้ได้ได้
ได้เปล่า
เนี่ยตอนนี้
มาเอาอ่ะ ยังไม่ได้กินเลย เหรอ
นี่ปลาอะไรไม่รู้นี่
นี่ นี่ นี่นี่นี่พี่เพลงอ่ะ
โอ้ยได้แล้วครับนี่ปลาโอ้โหทำ
นี่
เดี๋ยว
เป็นเล่นนะฮะ มากับพานปลา
เอาพี่ถือไว้เอา อืม หนึ่ง
ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
โอเคครับแล้วตอนนี้เขาก็จะเปลี่ยนตีไปก่อนนะฮะเพราะว่าตรงนี้ป่ามันบักไข่มีนะครับ ว่าต้องแปลกใจเลยว่าวันนี้ผมจะได้เป็นอย่างนี้ <laughs> อากาศร้อนครับ เอาละครับตอนนี้จะได้เจอป่าก็บ่โห นะครับพานป่า พานป่าก็ได้เห็นป่าแล้วตอนนี้
ท่านผู้ชมเหมือนเดิม
โอ้ ไปแล้วครับ ผู้ช่วยไปอีกคนนึงแล้ว โอ้โหหมาด่วนลงไปอีกคนนึง <laughs> ตอนนี้ก็มานั่งพักก่อน ปลายมาได้เตือ หมดวันวันนี้ได้ปลาน้อยปลาใหญ่มาได้เตือ โอ้ห่อนหมด ยังไม่ยอมแพ้กันนะครับ ยังหากันอยู่ โอ้โห ฮะ ยิงนก <laughs> แล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ